ขบวนรถไฟออกวิ่งสัญจรบนทางรถไฟฟ้ายกระดับในเขตเมืองสายกาดลิง ห่างดง ซึ่งสร้างโดยบริษัท China Railway Six Group ของประเทศจีนในกรุงฮานอย ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเวียดนามครับ โดยทางรถไฟสายนี้เป็นโครงการสำคัญของการประสานความร่วมมือระหว่างแผนริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง หรือ บี อาร์ ไอ ของประเทศจีน กับแผนสองระเบียงเศรษฐกิจและหนึ่งวงกลมเศรษฐกิจ โดยภาพนี้เป็นทางรถไฟลอยฟ้าที่อำนวยความสะดวกสบาย สร้างกระบวนการขนส่งในรูปแบบใหม่ให้กับคนที่อยู่ในฮานอย ได้ใช้กันอย่างคล่องแคล่วแล้วก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฝีมือของประเทศจีนที่พยายามเข้ามาในกลุ่มภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อขยายเศรษฐกิจและแสดงความร่วมมืออย่างชัดเจนครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว